สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กินไปตามใจฉันได้แกงหน่อไม้มาฝากทุกคนนะคะ ก็มีผักดอง ผักเสี้ยนดอง ผักแป้นดอง ใช่ไหม น่าจะเป็นผักแป้นดองค่ะเนี่ย ที่เขาเอาทำกุ้ยช่าย แล้วก็มีข้าวเหนียวค่ะ อุ้ย แกงหน่อไม้ ฝีมือแฟน มามา ก่อนไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทางช่องของเราเพื่อทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ พูดติดๆขัดๆ ลิ้นแข็งมาจ้ะทุกคน แกงหน่อไม้ร้อนๆ นัวมากเลยจ้ะ แซ่บ เนี่ย หาข้าวหาปลามากินด้วยกัน เนี่ย คำใหญ่ๆไปเลย คับปาก แซ่บ บรรยากาศวันนี้ อบอ้าว เหมือนฝนจะตกแต่ฝนไม่ตก น่าจะตกที่อื่น พยากรณ์อากาศเปิดในโทรศัพท์ บอกว่าฝนตก แต่ไม่รู้ตกที่ไหน แต่อากาศร้อนมาก ไม่ค่อยมีแดดแต่อบอ้าว อากาศอบอ้าว มีลมอยู่นะ ลมแรงอยู่ ผักเสี้ยน แซ่บ ขออนุญาตใช้มือนะคะ มาจากทุกคนแกงหน่อไม้แซ่บๆตอนช่วง บ่าย ชะอมจากเพื่อน นี่ชะอมเยอะมากดู ถ้วยนี้ชะอมเยอะมาก เนี่ย แซ่บมากทุกคน แกงหน่อไม้นี่ของโปรดเลยนะ ชะอมค่ะ สายๆกินแกงหน่อไม้ ร้อนๆโอ้โหสุดยอด แซ่บ ปลาร้ามาจากชัยภูมิหอมมาก ปลาร้าที่หอมหอม จะอมติดฟัน <laughs> ฟันข้างนี้ <coughs> ห่างค่ะ กินอะไรก็ไปอุด แกงหน่อไม้ใส่ฟักทองค่ะ เนี่ยมีฟักทองด้วย แล้วก็เห็ดเข็มทองด้วยค่ะเนี่ย ใส่บวบด้วย แล้วก็ใส่ข้าวโพดด้วยค่ะ แซ่บ หวาน แฟนแกงเขาจะไม่ใส่เกลือไม่ใส่น้ำปลา เพราะว่าปลาร้ามันก็เค็มแล้วใช่ไหม มีลูกโดดด้วยนะ ลูกโดด ข้าว ซื้อมาเยอะไป ซื้อข้าวมาเยอะไป กินคนเดียว เหมือนเดิม คนเดียวเหมือนเดิม เนี่ย ไม่โฟกัสเลย เนี่ย ฟักทองกับบวบ เอาละค่ะ ทุกคน คลิปนี้ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวมันจะยาวไปเนาะ แต่ก็อิ่มแล้วแหละ ผักเสี้ยนก็อร่อย เปรี้ยวๆ นัวๆ อันนี้ก็นัว ปลาร้า หอมปลาร้า หวาน บวบเอย ข้าวโพดเอย อะไรเอย หลายอย่าง แกงรวมกัน นัว หวาน นัว แซ่บ ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ หากคลิปนี้กินไม่สุภาพยังไง ก็ขอโทษขออภัยทุกๆคนค่ะ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องกินไปตามใจฉันด้วยนะคะ วันนี้กินไปตามใจฉันต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย